อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพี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 ยกบอ้อยต้อยเพิ่นน่าเฮ็ดเขาหมออยู่
เจ็บตัวเด้อนี่จังสิวางซั่น
เอ้ยเพิ่นเฮ็ดคูรูอยู่เพิ่นโอ้บ้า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 
เออ ว้ายว้ายว้ายเจ๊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 
มาแม่มาแม่มาแม่
พี่น้อง
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้า สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า ว่าจะจบไป
บ่ จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า สองสามตัวเลยยามันทาง
เจะได้หมดสิ
เต้นไปฝุ่นน้อยปลาตาย
สวัสดีครับสวัสดีช่วงบ่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
มาปลาขนเนาะ
เจ้ากล้วยกับบ่
มื้อนี้ครับพาพี่พาน้องครับมื้อนี้หากบหากบเด้อพี่น้องเอ้ยหากบครับหามาสิมีบ่บ่คือแห้งคักแห้งแน่แต่บัดนี้
เขียวนี่หมองหันผ่าขาด พี่น้อง
นี่เป็นนักโชว์
ขาไล่หมด ขาไล่หมดเลย
โชว์ขาดัง
ขาดัง
หาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยมันจะมีบ่มันคือแห้งคักแห้งแน่แต่บัดนี้
สนใจ อันมูดังๆนี่มันคือขายได้ดีราคาดีของขาดังด้วยแต่
อืม
ปลาดังมันสิได้บ่พี่น้อง
อืม
สิได้หลายบาทก็มูอยู่ดอกคันขาดัง
กันละกับ อีหยังก็กล้วยด่าง
อืม
อีหยังดังๆคือแพง
ขาดัง
ขาหนำบ่ ขาหนำบ่อาบคือบ่แพงกันบ่
ขาดัง
โอ้ยมันคือแห้งคักแต่มันสิเป็นตามีบ่ล่ะฮะ
ปีว่าหันนี่
สิอยู่นี่ล่ะ
ปีว่าหันนี่ มันหู้หยังแม่ว่าจีน
เดี๋ยวนี้โมเห็นบ่เต้นไปพร้อมกันสามตัวเลย
หู้หยังอันนั้นน่ะ
ใส่ ใส่หยัง โอ้นี่ ตัว โอ้ย
บ่แล้วดอกบ่ได้แง่ แผนกแง่พี่น้อง พี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้บ่
เอาหูหนูบ่ล่ะ
ได้บ่ ได้บ่ เกดิโมไง
โอ้ยตัวใหญ่อยู่
เฮ้ยเหลียวอุ้ยหุยบ่ ได้บ่
เฮ้ยตัวใหญ่แท้
ใส่ใส่
เฮ้ย ปุ่น
ส่วนเหลียงอุ้ยหุยเลยพี่น้องเอ้า
นะ
บาดนี้
ไล่แตกพร้อม
อ๋อ
นั่น
ใช่
มองไงอยู่ดิ
ขาเหลียงให้
เฮ้ย
ไปพี่น้องง่ายมองฟังพูนบ่คือครับเขียดอีโมสองตัวกิ่งไปกิ่งมาจนแห้งมาแล้วเนี่ย
เก่า
มาหามองทางมันหมานไปแล้วพี่น้องหันนี่
คนกินฮอด
ไปมอง
ทางนี้ก็กินฮอดพุ่น
เนี่ยทั้งสั้นแล้ว
แลนมาลัดพุ่นอีนี่
พูดไม่เราอะไรไม่กี่เต่าจะเคียงรถดังเห็ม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 ไม่พุ่น
เอาไปหาน้ำลาพุ่นถึงเฮา นั่นละ อยู่มือนั่นละ เห็นมั้ แตก
โคตรเฮือเขียด อ่ะกูผู้เดียวเป็นผู้เดียวครับพี่น้องมาเนี่ยเอาอย่ามองอย่ามองครับพี่น้องหันไปเบิ่งแห้งแห้งแห้งใส่เหลือเกินมองนี้ก็แห้ง
แม่น้องไผเอาอุปกรณ์มาแหงอยู่แต่ว่า
แต่ว่าหูสีได้ไล่ได้เฮ็ดได้ห้าพี่น้องแถวนี้ ห้ามบกไปไหมครับไปมองใดก็บ่วิดมองนี้ห้าไปไถหน้าเหมือนสิเฮ็ดจังไดบุมองนี้
บ่ได้เรียนน้ำอยู่ ได้ล่ะ
ห่วย
เอ้ย
โอ้เพิ่นไถแล้วสิมาไต่อยู่ เอา
ไปเขียนหมู
จัดไปพี่น้อง พอได้ปุ่นได้อ้อม หาก็ได้กินครับบ่หาก็ได้กินพี่น้องเอ้ยหากินตามฤดูกาล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเอ้ย สายนี่มักบ่น้อพี่น้องเอ้ยพวกเราคนเราคือบ่เหมาแน่หน่อยนี่เพิ่นสิว่าเด้ นี่ จัดไป นี่พี่น้อง
พ่อได้คุบอยู่เด้เนาะ
พ่อได้ครบอยู่เขียดหมู่ อุ่น เมื่อ หา ลุ้นกันอีกครับพี่น้องเอ้ย ฟังปุ่นน่ะแห้งแห้งฟังนี่หูสีซุ่มแน่ แต่มีกบแต่มื้อนี้ไหม
เนาะ
แต่มีอยู่ดีแต่คืออยู่เด้มื้อนี้
เดี๋ยว
นี่ขี้ควายขี้กระเดียน นาน มีสีรุ่นบ่
หูหยัง
ใส่หูขี้กระเดียน อ๋อ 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 อ๋อ
บ่มี
ง่ายยังนี่ บอกเลยว่าง่ายขี้กระเดียน แต่มีอยู่เด้เนาะมันซุ่มหมอง หาลูกกันเรื่อยๆครับพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องครับหาเขียดหาเขียดบ่ได้กบสิหายากกันล่ะมันสิว่าหาเขียดซะๆบ่ได้ ระวังงัวเด้อเฮ้ยสิไปเกียพุ่นหม่องห่มพุ่นไหมท่านได้ไปเทียเด้ บ่ถึง เอาไม่คือแตกออกคนละทางสั่นระวังงัวเด้อน่ะ
เสร็จแล้วกันพ่อพ่อกัน
อย่าห้องแห้งเด้อสู
เอา
เห็นว่าโอ้ยขี้แตก
คนกบ
พี่น้องได้แล้วแม่น้องไอ้
เอาพี่น้องเอ้ยบ่
เอา
มื้อนั้นน่ะบ่มีไผกล้าไปดอกไอ้ง่วง
ของเขาอยู่ใส่ เอา
เอา
ผู้ใดเป็นผู้ถือ
คือสิว่าจังซั่นบาดนี้ พูน
ของมา
ของมันบ่รู้จักความบ่มานำคน อ่ะมันนี่พี่น้องเอ้ยฮูบได้เฮ็ดฮากเอ้า ไปแม่ไปแม่ไปกลับคืนแล้วกลับคืนมาพี่
เอาใส่
จักแต่ว่าพี่อยู่ซื่อพุ่น
เอาใส่บ้าปุ้ยเดี๋ยวเห็นก็ไปหน่อย
พยานงัว
คุบสิบ่
พี่ มาทางพี่ละ ยินบ่ขอยย้านงัวเลี้ยงงัวแนวใดพะนั้นเราว่า เอา
พี่น้องเอ้ยแม่แล้วแสบอยู่
ใส่
แม่แล้วแสบมาแล้ว
นี่
ตัวสิได้มันบ่ได้บ่ง่ายดิ
อ๋อ
อีโม
ไปแล้วไปแล้วได้บ่
ไปแล้ว
ฟ้าเสียงฟ้ามือยาจีดฟาดน้ำกลนข่อยว่าดินสะเทียน ได้เสยโอ้ยเปิดกล่องน้ำกับประท่านพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วพี่น้อง
เรามาแห้งเสียเหลือเกินตุบตับตุบตับตุบตับอยู่ปานเตะกระสอบ ปานไงบ่ไงนะมึงเนี่ย เฮีย
ยังไงอีกที
ไง
เดี๋ยวเร็วเสืออีโมใหญ่
อยู่ไส
คิดว่านั่ง
ห้วย
เป็นว่ากันน่ะ
นี่มันแหลกกว่าตอนละติ
เดี๋ยว ตัวบางใหญ่หนึ่งเด้
ใส่ เขียดอีโมบ่ล่ะ
มันเต้นเขาพอดีพอดี
ไปใส่คือมีซีรีมันตายหน้าละติ
มันเต้นเขางามขาพอดี
โอ้ยตายแล้วคันว่าจังซั่น
มันรอดเลยล่ะสิ
บ่รอดตายหน้า มันคิดจังใดบุ
ตัวบางใหญ่เด้บ้าปุ๋ย
โอ้ยมันสิใหญ่ปานใดมันเต้นไปหั่นตายหมด
ใหญ่เติบอยู่
ฮะ เฮ้ยจากปกติหนีตายเพราะมันเนาะ มันก็เต้นหนีแบบไม่ได้ตั้งใจ
เต้นตำสิ
เอาหล่นมาอีก
งามขาพอดีพอดี
เฮ้ยไปแล้วไอ้เจ็ด
อ้าว
สีนี้ละสีนี้ละสีนี้มองเห็นบ่หันเห็นบ่
นี่น้ำ บ่
เอ้าเขาบอกว่าเห็นบ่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 พันนะ
นี่เห็นตั้งไงมัน
มันออกว่าหันออกมานี่ละ
ออกมาอีกสิ
แมน
เอาตัวนั้นมาเห็นสิตัวนี้
เฮ้ยไปใส่ปะ
น้องเอ้ยเสียห้อยไงมัน
เขียดที่หมูใหญ่เดียวหันนี่ เต้นโด่งรถ
โอ้ยไหนนะฮะเดี๋ยวไปเห็น
เอา
แบบอยู่นี่มาใส่กัน เดียว
เขียดหมูพี่น้องเขียดหมู
มันหมอบอยู่ไหน
กบก็สิหมดไปเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้สายกบสายเขียดครับพี่น้อง เขียดหมูกับมันคือกันละพี่น้องเอ้ยยกขึ้นขาเลี้ยงหุ้ยๆพุ่นแล้ว เอา
ธรรมดาเด้
ลองมาเสร็จแล้ว
ง่ายไหม
ง่ายเก่า
ง่ายใจ
ผู้ใดมาก็บ่รู้จะง่ายเก่าจนแปลนหมด
ซับมัน
โตนมายั่งแล้ว
หัว
เดี๋ยวต้องง่ายเจ้า
หาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย หาพ่อเขียดหมูเต้นดองๆแดงๆ หาบอกเด้อพ่ออยู่ข้างล่างเคลียร์ถมเด้อว่าซั่น ใช่ เห็นบ่
เห็น เนี่ย
ด้วยหลด
เขียดหมูพี่น้องเอ้ย แปลกเนาะเขียดหมูมันคือมีลายเสียกบ่
ตัว
นี่ใส่หูนี่
ไปหูได้หยัง
แหลกกว่าตอดมันแล้วพี่น้องเขียดหมู
เออสิคุบ
เขาหูนี่มันออกหูนี่
เขาหูนี่มันออกหูนั่นบ่
มันสิคุบแบบสนุกสนอมเลยเด้
บ่
บ่เด้
ทั้งตัวก็ขี้แตก ทั้งตัวก็แลบลิ้นออก
เปล่าเดี๋ยวพี่น้อง จันบ่ทันมัน
รูปแบบละ
นะมันยังอีก
มีตัวช่วย
ใส่ เสียม
นี่เด้
เอ้ย
มาโดดแล้วคุบว่าท่าน
ย่านเจอ
เอาละครับบาทนี้พี่น้องยับมาสี หูสีมีน้ำสีอุจุอาจาเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี่
พอแล้วกัน
ใส่ใส่โตกบ
ที่อยู่ข้างสี
ที่ได้ไปล้อมผาได้เพียง
อันนี้ปลา
ปลาคอนปลาคอน
เอาเบิ่งดูดีดี
แหมบาทนี่กบอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี่กบปลอมนั่นกระบ่แม่นหูทำมันทางหมองมันจะพี่ตัวนี้
แม่นมันไถไป
รับตามือมือปันหมีกิน
ตัวใหญ่ดิ
ตัวใหญ่ดีโพนเอ้ย
ดีคักหั่น
มาเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นกบ
หั่น
เพียๆมาทางเพียซ้ำ เป็นตามีหยังนี่ เตี้ยเอาคันน้ำห้อยคัน
ห้อยคนพี่
เอาลองเบิ่ง มีผู้ใดมาหาเอารถไถมายำแถวนี้เนาะฮะ โอ้เสียงอีหยังก่อนฮะ บ่แม่นลิลี่ทั้งคันแท้ แต่จำซื้อหัวเพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เราไล่ฟังอยู่ว่าหัน หาเราไล่ซื้อฟัง
มีหยังอีกบ่พ่ออีกบ่พ่อคูณบ่
บ่
บ่เด้
บ่ของไงได้ยา
เอาแล้วบาทนี่ข่อยว่าแล้วข่อยส่วนมาแต่ทีแรกว่าอยากมาอะไรอ่ะ เอา เอา
พี่น้องมันก็ได้คือกัน
เอา เมื่อฮะเอา
เอ้ย
โอ้ยสั่นละหันพ่อพี่น้องเอ้ย
น้องเอ้ย ดีใจ
แต่ว่าเสียงหยัง
เปิดขึ้นแล้วว่าพ่อห้อยแล้วพ่อห้อยแล้วนั่นน่ะ
น
พอห้อยแล้ว
นั่นน่ะ
าน
น้อยพี่น้อง
มันมาอยู่ปีตัวนี้
จับซะสองมันสิไปมันมีน้ำ
จับจับจับ
มา
หมู
เอา
ปุยมาเบิ่งมาเบิ่งของใหญ่
มันมีมืองมนั่นนั่นเห็นบ่พี่น้องโอ้ย
เทีละโตเทีละค่อยไป เห็นแล้วเพิ่นเห็นแล้ว
มาเบิ่งของใหญ่นั่น
เห็นไป
เห็นแล้วแน่แน่แน่
นั่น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 
เปิดเปิดเปิด
นั่นมันอยู่น้ำ
เอา
เอ
กัน
เอ้ยสองตัว
๊ะ
นั่น
อันนั้นมาดู
อันไหนอันนั้น
อันของ
มันนี่สิใส่
เอา
มา
ใส่โตห้องแม่มันกินเด้
อังว่าพ่อตอดไปตอดไปตัวเห็นห้อยแล้ว
พวกน่ะกบอ่ะ
ฮะ
เอาหาอีกเลยพี่น้องเอ้ย
ห้อยแล้วพี่น้องเห็นห้อย
ตะกี้มีซีรีส์บ่ได้ว่าแต่พ่อแต่ว่าเสียงหยังขึ้นมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เพียมันมายับมาหาอยู่น้ำอยู่น้ำเด้อบัดใดอ่ะ
อ้าวหยับมาจะสิ
เอา
เลี้ยว
ได้บ่นาน
ได้งมดอก
บ่ทันได้งมซ้ำ
โอ้ยอุตส่าห์กูเฮาก็มาติเอา
เอา ถือจับซะกัน จับซะ
โอ้ยได้แล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เอาหาต่อไปกำลังมัน กบไงออกจากนี่แล้วพี่น้องว่าหั่นนี่ อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพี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 ยกบอ้อยต้อยเพิ่นน่าเฮ็ดเขาหมออยู่
เด็กโตเด้อนี่จังสิวางซั่น้
เอ ยเพิ่นเฮ็ดคูรูอยู่เพิ่นว้าบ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 ้า
เอ อ ว้ายว้ายว้ายเจ็บอย่าเจ็บอย่าเจ็บ
บ้าบ้า มาแม่มาแม่มาแม่
พี่น้อง
ได้บ่ได้บ่
มือเดียวก็ได้อยู่
ได้อีกเว้ย
นั่นน่ะ โอ้ย
เอา
อย่าแม่นมาทันมัน
นั่งหนีบ่คักเนาะเอาหาอีกพี่น้องเอ้ย เอาละเริ่มมีสีมีเสียงขึ้นมาแล้วพี่น้องมานี่
เอ๊ะ
มันหมานครับบาทนี่
หานหรอพี่น้องเอ้ย
นี่จี้แล้ว
ต้องหันวานสิบ่ได้
มันพ่อกับพ่อได้เฮได้ห้าพี่น้อง
นิดที ของกับมวนแต่ละกันบ่พอมามวนเลย
ห่วยเบื้องหน้ากันกับพ่อได้ตัวมาพ่อ
หน้าสลอสเลียเมียกับบ่มวน
เว้ย คนใดบ่ถามนำทางบ่อยากเว้านำพุ่นแล้ว
พี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้เนาะ
อ๋อน้ำไปก็บ่อยากเว้า
ว่า
มันอันได้นี่เอ้ยมันหาว มวนเลย
บอกให้ฟังแต่ว่าให้คนถามผิดแล้วคันได้
โอ้นี่ตาตัวนึงหายเผาอ่ะ
เอาหาตัวพี่น้องเอ้ยกำลังหมานครับผู้ใดก็พ่อผู้ใดก็พ่อบานเนี่ยแต่ละตัวสองตัวตีมกันไปป้องปลาขอนก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาขอน
เอาจัดไป
ปลาขอนพี่น้อง
อย่างนี้พ่อปลาติ
ปลาขอน
เอาไปใส่เงียบ หมกกระแซบได้ดิงั้นบ่มีน้องกินเนี่ย
โอ้ยไปต้มสมมากับมันดิ
เอ้ยว่าแต่ต้มสม
ท่านนี่
เอาผู้ใดคือหอมหญ้าใส่น้ำ
เล่าละ
โอ้ยอย่ามาเตียนออกโอ้มันพ่อต้มสมแล้วตัวนี้
โอ้ยพุ่นน่ะของตัวใหญ่เสียงพุ่นน่ะ
โอ้ยพ่อน่ะโอ้
เอาปุ๋ยตัวพ่อต้มสมแล้วเด้พุ่น
ย ต้มสม
หลายแล้วเด้เราบ่ได้ไปใส่เงียบย้อนเราก็ไปต้มเลย
แม่นอยู่ได้กินไว้ก็เฮาพร้อม เอามาข้าวเดียว
แกกินแรงแล้วบ่
พูดแล้วหากินง่ายครับพี่น้องเอ้ย
ปลา
ไปกับปลาอะไรนั่นนะ
พี่น้องคน
ดินไปละดินไปใส่
เออมันแถวนั้นแหละ
แรงโอ้เป็นเนื้อตัวใหญ่
ห่วยบอกคักว่าต้มสุกมื้อแรกหาเราต้มสุกมื้ออื่นมื้อนั้นยำเด้สิบังคับแต่เราต้มสุกมื้อแรกสิ นะ
ต้มแต่ยามแลง
งานอยู่ เออ เอาละพี่น้องมาบ่นี่แต่เวลาสมควรแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบ่นี่พาพี่พาน้องครับมาเบิ่งมาเบิ่งผลงานผลงาน เออ
ปลาเราก็ได้พ่อต้มกินแล้ว
งาน มาข้าวเดียว
ต้มผู้นั้นงุ้มไก่
เราอยู่หน้าพี่น้องเราก็
นอนหน้าต้มปลา โอ้ เอา ยัง เนี่ย
ปลาพี่น้อง เฮ้ยล่ะ
เอากบตัวนี้ก็ไปอยู่ของสันได้กิน
เอาตะเล็ดโตนแต่เฮ็ดยังไงล่ะ
เออเดี๋ยวมันก็ออกดอก
เดี๋ยวไปเอาเงี้ยเราจะเอาออก
เออเอามาพาพี่พาน้องบัดนี้
มันน้ำปลา
เนี่ยเอาละให้เพิ่นเอาซะให้เพิ่นกินแรง
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง
ขอบคุณ
พ่อได้ออมอยู่
จะมาหาเขียดน้ำกัน
จะพูดเก็บทองมานี่
เอาตัวนั้นคือไปอยู่จัง
เออสร้างว่าแล้วว่าฮอนเฮียนเราสิเอาออกกูได้ก็มาก็มาทวงที
หอนเดียว
พี่น้องคือกันแหละจ้า
เอามาแม่ยายเผาหาคู่เห็น
กูมาเอากูมา
เออจังซั่นได้ไหม
มาข้าวเดียวเด็กปลาตัวนี้ตัวใหญ่พ่อต้มกินแรงเหรอพี่น้อง
เนี่ยบอกจะเรียกกินแรงผู้ลางคนสินำไปกินแรงน้ำเหล้าแต่ไปกินแรงกินแรง
ต้มสมปลา
กินแรงอยู่ทงหน้าเลย
ห่วยบ่นำมาดอกกันมาจังสันอยู่ทงแน่มันไกลเอาในก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอีสานบางน้อยสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องร่ำรวยสุขสุขคนครับสำหรับคลิปนี้ครับไปก่อนมื้อมาพอกันไหมครับสวัสดีครับ
จ้า สาธุแม่เป้าสาธุไปแล้ว